สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผม ก็กำลังขับรถไปหาแม่นะครับ คือ อยู่ นอกตัวเมืองครับ ประมาณ50กิโลเมตรได้ครับ ใช้เวลาประมาณ45นาทีได้นะครับ ขับไป คือผมจะอยู่ในตัวเมืองแล้วก็แม่จะอยู่ นอกเมืองนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็ ว่าจะไปกินข้าวอะไรครับ ช่วงนี้ผมจะแบบไม่ค่อยได้ถ่ายเกี่ยวกับรถนะครับ เพราะว่า ยุ่งมากเลยช่วงนี้ เดี๋ยวยังไงถ้าแบบมีเวลาผมก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่วันนี้มีแบบ วันนี้พอดีว่างแล้วก็ ว่าจะถ่ายคลิปสักนิดนึงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันว่างๆว่าผมทำอะไรบ้างครับ ครับช่วงนี้มันจะเป็น ช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ กลางๆเดือนของเดือนกันยา ใบไม้ก็จะได้เป็นสีเหลืองนะครับก่อนจะเข้าหน้าหนาว บรรยากาศตอนนี้ก็แบบสวยครับ อุณหภูมิก็อยู่ 15 องศาเซลเซียสนะครับ <laughs> ก็ถือว่า ไม่หนาวมากครับสำหรับที่นี่นะครับ ปกติแล้วก็อยู่ประมาณ 20 23 นะครับ อากาศ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าแบบ มันจะเริ่มหนาวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงหน้าหนาว ที่นี่อยู่สวีเดนก็จะเป็นแบบมันจะมี3ฤดูนะครับ มันจะมีฤดู ใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาว แล้วก็ ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ หน้าร้อนนะครับหรือว่า summer เนี่ย แต่ละฤดูนี่มันก็จะเป็นแบบ อากาศมันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่เหมือนกันครับคือแบบตอนช่วงฤดูใบไม้ ร่วงเนี่ยอย่างช่วงเนี่ยแล้วมันก็ จะเป็นแบบ ประมาณ3เดือนนะครับ ก่อนที่หิมะมันจะตกลงครับ มันก็จะมีหนาวบ้างแล้วมีฝนตกอะไรประมาณนี้บ้าง แล้วก็ช่วงหน้าหนาวประมาณเริ่มจากปลายเดือนตุลาเนี่ย ก็จะเริ่ม ติดลบองศาแล้วครับ แล้วก็จะเริ่มหนาว ช่วง หน้าหนาวนี่ประมาณ 6 เดือนนะครับ นี่ก็จะหนาวมากแล้วก็หิมะก็จะแบบเต็มเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศ ทุ่งหญ้าสวยๆ บรรยากาศช่วงนี้ก็แบบสวยมากนะครับ อยู่ที่นี่ครับ วันแบบนี้ก็แบบมีแดดแล้วก็ลมพัดเย็นๆนิดนึงนะครับ บรรยากาศดีเลยครับ คือมันจะอยู่นอกเมืองนะครับ <laughs> ก็มีแต่แบบป่าแล้วก็ภูเขาอย่างที่เห็นนะครับ ทิวทัศน์นี่แบบสวยสวยสวยมากเลยครับ รถมันจะไม่มากนะครับ รถจะไม่ค่อยมีแถวนอกเมืองครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ 80-90 นะครับ บางทีก็แบบเหยียบ100ก็ได้ ทำอะไรกันนะ ครับตอนนี้ก็อยู่ ถนน หินนะครับ ก็คือแบบเลี้ยวออกจากถนนใหญ่มา บรรยากาศนี่สวยครับ นี่เป็นทะเลสาบนะครับ ส่วนมากจะเป็น อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ มีแต่ภูเขาแล้วก็ป่า คือรถที่ผมใช้จะเป็น Subaru นะครับ Legacy 2.0 ดีเซลนะครับ ขับ 4 แล้วก็ น้ำมันนี่ถือแบบประหยัดนะครับ ถ้าแบบวิ่งทางไกลเนี่ย โอเคนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ ไปต่อกันนะครับ ลืมคาดเข็มขัด <laughs> ไปแล้วครับ เนี่ยครับ ขับมาจะถึงแล้วนะครับ มีแต่ป่าภูเขาครับ แต่มันจะแบบมันจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เขาแบบจะเป็นฤดูล่าสัตว์กันนะครับ แบบกวางอะไรเนี่ยครับ เป็นฤดูล่าสัตว์ของที่นี่นะครับ คือหน้าหนาวนี่แบบโอ้โหหิมะนี่เยอะครับ มันจะขาวเต็มไปหมด เดี๋ยวถึงหน้าหนาวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกครับ มันจะขาวเต็มแบบต้นไม้อะไรเนี่ย มันจะขาวไปหมดเลยครับ สวยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าลำบากครับตอนหน้าหนาว รถที่ใช้นี่ต้องขับสี่ครับ ไม่งั้นแบบติดนะครับ ขับมันจะลำบากครับ ถ้าแบบมีรถขับเคลื่อนล้อหน้าหรือว่าล้อหลังอะไรเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกที่ใช้ซูบารุเนี่ยครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ดีเซลบ็อกเซอร์ ทางนี่ลำบากนิดนึงนะ โอเคครับ ถึงแล้วครับ ครับส้มตำครับไก่ย่าง นี่ครับบ้านที่อยู่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ อยู่ในป่าครับ นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องจักรนะครับ รถตัดหญ้าแล้วก็รถตักหิมะครับ เป็นหน้าบ้านครับปลูกผักก็ด้วยครับ บ้านจะรกนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ทำความสะอาด เป็นห้องทีวี ห้องครัวนะครับ ก็นี้แล้วก็ห้องน้ำ มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ออฟฟิศครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ กำลัง จะไปหารุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่คนไทย มาเยี่ยมบ้านครับ ตามจริงพี่เขาก็เคยอยู่เมืองนี้แต่ว่าย้ายไปอยู่เมืองสต็อกโฮล์มเมืองรองของสวีเดนครับ แกมานี่ช่วยพ่อแม่ทำงาน แล้วก็ว่าจะไปหา ไปเล่นกับแกสักหน่อยครับ
ของเจเดี๋ยวนี้ขาย30,000เนี่ย
ครับ BM
กลับมาขับ BM แล้ว
หัวเกียร์สี
เดิมๆไม่ได้ทำเลย เครื่อง
เครื่อง
เดิมๆเลย เดิมๆเลยยังใหม่ยังใหม่
เครื่องไง320
320สภาพยังสวย
พี่แรงแรง
320ไม่แรงหรอก burn ยางไม่ได้ จะไปลงอะไรกันเลย เดี๋ยวเปลี่ยนทบเปลี่ยนฝานี่ใหม่น้ำมันซึม เปลี่ยนทบพักนิ่งพวกอะไรให้หมด ไม่ให้น้ำมันเยอะแค่นั้นโอเค
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มกระดิ่งเพื่อจะ ได้ มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆมาได้ดูชมกันนะครับ ขอบคุณครับ